Young Tan โอ้โอ้ผมทำเพลงพลางพลางกลอนเห็นซาตานไอสัตว์กูคิดว่าฝันที่มันทำให้กูเคืองตาที่ชี้เข้ามาบอกรักสรุปเป็นมายากูปวดไปถึงหัวตับชีบอก good luck มันดังกังวานที่เธอเข้ามาอยู่ให้กูโยยหาหนทางทุกเรื่องมันทรมานกูไม่เชื่อภาพมายากูยังจำตอนที่ชีลงรูปคู่กับไอเฮียนั้นในสัตว์โคตรทมารนกูไม่อยากลงไปใส่เรื่องต่างยังเป็นผลผ่านโอ้กูอยากจะลืมแชทวันนั้นที่กูเป็นคนพยายามกูยังรู้สึกละอายเธอทำเหมือนกูเป็นของตายกูรู้สึกเบื่อหน่ายกูไม่ยอมให้มันพายมันน่าจะเป็นไปได้มันน่าจะเกิดขึ้นได้เรื่องราวที่มันไม่ง่ายกูบอกชีว่ากูไม่เอาก็ได้ Because she's a slut, that is not correct. You hurt my heart, well, I'm not sure, do you think she's fit? Hit it until it's hit, hit it, hit it until it breaks, hit it until it's hit, hit it till it breaks, hit it until it's hit, hit it, hit it until it breaks. She doesn't know good things I have eight inches. กูยอมให้ใครมาทำร้ายใจกูกูรู้ดี she ain't serious กูรู้ดี she ain't serious เธออ่อยไปทั่วทำผมใจเต้นรัวก็เธอน่ารักเกินต้านใจกูมันยังห้ามเพราะเธอคงแรงไปกูเลยกลั้นใจไม่ให้มันเรียกร้องหาคนหลายใจฉันน่ารักเกินไปตาเธอเป็นประกายแสงดาวที่กระพริบคงเปรียบเป็นเธอกับผมที่ยืนอยู่บนพื้นดินเราเลยต่างกันมากเกินไปผมเติมไปกี่หลุมก็คงเอื้อมไม่ถึง ชีสูงเกินไป ผมทำเพลงเพลงพลางกลอนเห็นซาตานได้สัตว์กูคิดว่าฝันที่มันทำให้กูเคืองตาที่ชี้เข้ามาบอกรักสรุปเป็นมายากูปวดไปถึงหัวตับชีบอกกูรักมันดังกังวานที่เธอเข้ามายั่วให้กูอวยหาหนทางทุกเรื่องมันทรมานกูไม่เชื่อภาพมายากูยังจำตอนที่ชี้ลงรูปคู่กับไอฮีนั้นในสัตว์โคตรทรมานกูไม่อยากลงไปใส่เรื่องต่างยังเป็นผ่านกูอยากจะลืมแชทวันนั้นที่กูเป็นคนพยายามกูยังรู้สึกเธอทำเหมือนกูเป็นของตายกูรู้สึกเบื่อหน่ายกูไม่ยอมให้มันแพ้พ่ายมันอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะเกิดขึ้นได้เรื่องราวที่มันไม่ง่ายกูบอกชีว่ากูไม่เอาก็ได้ Because she's a slut, that is not correct. You hurt my heart, well, I'm not sure, do you think she's fit? Hit it until it's hit, hit it, hit it until it breaks, hit it until it's hit, hit it till it, it breaks, until it's hit, hit it, hit it until it breaks. She doesn't know good things I have eight inch, I have eight inch. กูยอมให้ใครมาทำ ร้ายใจกูกูรู้ดี she insidious กูรู้ดี she insidious เธออ่อยไปทั่วทำผมใจเต้นรัวก็เธอน่ารักเกินต้านใจกูมันยังห้ามเพราะเธอคงแรงไปกูเลยกลั้นใจไม่หันเรียกร้องหาคนไล่ใจ she น่ารักเกินไปตาเธอเป็นประกายแสงดาวที่กระพริบคงเปรียบเป็นเธอกับผมที่ยืนอยู่บนพื้นดินเราเลยต่างกันมากเกินไปผมเติมไปกี่หลุมก็คงเอื้อมไม่ถึง She สูงเกินไป Hit it until it's hit, hit it, hit it until it breaks. Hit it until it's hit, hit it till it breaks. Hit it until it's hit, hit it, hit it until it breaks. She doesn't know good things I have ain't have ain't. กูยอมให้ใครมาทำร้ายใจกู กูรู้ดี she insidious กูรู้ดี she insidious เธออ่อยไปทั่วทำผมใจเต้นรัวก็เธอน่ารักเกินต้านใจกูมันยังห้ามเพราะเธอคงร้านไปกูเลยกลั้นใจไม่มันเรียกร้องหาคนไล่ใจ she น่ารักเกินไปตาเธอเป็นประกายแสงดาวที่กระพริบคงเปรียบเป็นเธอกับผมที่ยืนอยู่บนพื้นดินเราเลยต่างกันมากเกินไปผมเติมไปกี่หลุมก็คงเอื้อมไม่ถึง She สูงเกินไป